อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเส้นอะไรน้องที
ตายหน่อยเร็ว
เลขอะไรจ๊ะ
สองครับ
สองสามเจ็ดสอง อ่าตอนนี้พี่โอขับซึ่งกำลัง
ใช่ตอนแรกหลงสุดๆเลย
มันจะมุ่งหน้าไปที่ไหน
ทับมา
ภูทับเบิก
ตอนนี้เรากำลังขึ้นมาโค้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้เอานี่กำลังอัดวิดีโออยู่ ตอนนี้เราขึ้นมาเกือบถึงเมฆแล้วภูเขาสวยมากเหมือนเมืองจีนเลยอันนี้เป็นเดินรถทางเดียวนะอยู่บนสุดยอดของภูทับเบิกแล้ว
ไม่เห็นอ่ะ อุ้ยนั่นไงไปเล่นได้ด้วย
ฮะ
เขาไปเขาไปถ่ายรูปกันได้ด้วยตรงนั้นน่ะ
เขาเรียก
มันปักกันทุกอนูเลยแล้วจัน
เต็นท์ยังกระดอกเห็ด
ตอนนี้เรายังหาที่จอดรถกันไม่ได้นะครับ
ไปเถอะ
ข้างบนนี้เริ่มมี กางเต็นท์กันบ้างแล้ว
นี่ก็เต็นท์
ตอนนี้เรามาถึงตอนประมาณสัก น่าจะบ่ายสอง อากาศเย็นสบาย ตรงนี้เป็น ไร่กระหล่ำนะครับ อันนี้เป็นทางเดินลงไปสุดลูกหูลูกตาไม่รู้ไปไหนบ้าง สวยมากอากาศตอนนี้เย็นสุดๆแต่ยังไม่รู้ว่ากี่องศาไม่รู้ว่าจะได้พักตรงไหน น่าจะขนของกันพอสมควร เกิดอะไรขึ้นครับน้องที
ไข่แตกครับ
กี่ฟองครับ
ไม่รู้ครับ
สนุก
สุดยอดบรรยากาศดีโคตรโคตร
ไม่ได้นั่งที่นิ่มๆมา
คุ้มที่มาจริงๆ ตอนนี้ประมาณ เอ่อ อีกสิบห้าทีสี่โมง ขนของเสร็จเรียบร้อยเตรียมตัวทำอาหารโชคดีที่ได้มาเจอที่นี้
มันสวยงามมาก
สวยงามมากเหรอฮะ อ่ะอันนี้เตา
เมื่อกี้อ่ะถ้ายึดเยอะ
ซื้อมาหมาดๆใช้ครั้งแรกตอนนี้จะเป็นการอุ่นกินกาแฟครั้งแรก
เที่ยวกระเป๋าพ่อมาเลยดีกว่า เอากระเป๋าพ่อนี้
นี่เรามากันเจ็ดคน ดูเยอะ
ขนของมาอย่างกับย้ายบ้าน
มาสิบคน
เฮ้ยระวังระวังระวัง
เดี๋ยวมาตุ้มอีกทีแก๊สไปอยู่ไกลไหม
เออ
นี่ไฟ
ระวังนะลูก
แก้วหนู
มีไฟด้วยเหรอ
อะไร
อ้าวไม่ไม่มีไฟจะกินน้ำกันได้ยังไง
โอเค โอเค
ที่บ้านแต่เนี้ยเรามองไม่เห็นมัน มันสว่างเกิน
ให้เส้นถ่ายก่อนก็ได้
รู้ว่ามันร้อนร้อนร้อนหรือเปล่าลองเปิดดูสิโอ้โหกำลังดี
กล้องเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ดีมาก
บางทีจะถ่ายย้อนแสงนะ
มึงจะต้องถ่ายฝั่งนู้น
รวมๆแล้วเราใช้เวลาเท่าไหร่พี่โอในการที่ขนของทำเต็นท์นู่นนี่นั่น
สองชั่วโมง
ออกจากบ้านน่ะตั้งแต่กี่โมงเลย
ฮะ ฮะ
หกโมงออกจากบ้านหกโมง
ไม่ไม่ไม่เอาแค่ว่ากางเต็นท์ก็หอบแฮกแล้ว มื้อที่เท่าไหร่ของวันนี้เนี่ย
มือที่สอง
แต่ถ้าสำหรับเตานี้ก็ที่สองเหมือนกันเพราะเมื่อกี้ต้มกินกาแฟกับมาม่า
ของผมที่สอง
ไข่เจียวอะไรเนี่ย
ไข่เจียวไส้กรอก
ไข่เจียวไส้กรอกตอนนี้กี่โมงน้องที ฮะ
อ่าอีกยี่สิบนาทีห้าโมงค่ะ
ว้าวอากาศกำลังดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากินเป็นที่สุด
ใช่
ไข่เจียวไส้กรอกครับแซนด์วิช
ไข่เจียวหน้าไข่
อันนี้เขาเรียกไข่เจียวหน้าไข่เป็นยังไงไม่ใช่สิขนมปังหน้าไข่
ไอ้ไข่เจียวหน้าไข่ ขนมปังหน้าไข่
น่ากินเป็นที่สุด
ขนมปังไส้ไข่เจียวไส้กรอก
มีใครลองกินบ้างนะ ระวังนะร้อนนะ
ผมว่าไม่ร้อนเลยครับ เย็นขนาดเนี้ย
อ๋อเหรอ โอเค ตอนนี้กำลังปิ้งถ่านอยู่เพื่อจะไปจุด
ระวังนะเดินอย่าวิ่งนะรู้ว่าใครจับ
เตาอันนี้นะครับ อันนี้ซื้อมาสี่สิบบาท
อันไหนสี่สิบครับ
เตานู้นครับ เตาเล็กๆของอา ส่วนอันนี้ตะแกรงซื้อมาเก้าสิบห้า ลัคกี้เฟรมซื้อมาเจ็ดร้อยแปดสิบบาท บวกกับ แก๊สกระป๋องอีกสามกระป๋องก็ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบกว่าบาท ส่วนรองเท้าคล็อกนี่ราคาเป็นพัน แต่ตอนนี้มันมีหน้าที่เป็นที่ยันโต๊ะเฉยๆ สังเกตจาก background ด้านหลัง ตอนนี้เราอยู่ระดับเดียวกับเมฆ ซึ่งตอนนี้ทุกคนพูดเป็นควันหมดแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ ห้าโมงครึ่ง ลำแสงทอดผ่านจากภูเขากำลังสวยมากตอนนี้
นับเลยกด
ความสูงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆนี่แหละ ซึ่งตอนนี้อยู่ระดับเดียวกับเมฆนะครับ เอ่อ ที่จอดรถตรงนี้ ถ้าใครเกิดอยากกลับบ้านขึ้นมาก็ อยู่ต่อไปเถอะ
ครับผม
เอ่อ เราโชคดีมากที่ได้ที่นี้ ซึ่ง ตอนแรกที่มาถึงเนี่ย
หนึ่ง
ไม่ได้เห็น
สอง
นู่น เราเดินขนของขึ้นไปถึงจนสุดนู่น เลยไปอีกหน่อยหนึ่ง แต่พอเรากำลังขนของรอบที่สามเดินลงมาตรงนี้ เราก็ดันเจอที่ ซึ่งพอที่จะกางเต็นท์ได้สองอัน
ห้าเซน
พอดีพอดี ซึ่งไม่น่าเป็น ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ อ่า ตอนนี้หลานผมกำลังจะถ่ายรูป โอเค เป็นไงมั่ง
ขึ้นอยู่กับเช้า
เหรอ ตอนนี้มันมืดแสงอาจจะไม่ค่อยพอในการอัดวิดีโอสักเท่าไหร่นะ บางทีเอาหนังมานั่งดู
อืม
เอ้า อีกห้านาทีทุ่มหนึ่งเอง อุณหภูมิเป็นไงมั่งไม่รู้เท่าไหร่แต่ แต่โคตรหนาวอ่ะ หนาวสุดๆ ปอมหนาวเปล่า
หนาวแต่กำลังโอเคนะ
เอาเหรอไม่
เพราะนั่งใกล้เตา
อ๋อ
พ่อครับฝากอาตินซื้อไหม
เท่าไหร่อะ
สามร้อยยี่สิบ
พ่อเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อฉายไว้เดี๋ยวทีจะทำควัน
ใส่ใส่ ใส่ถ่านถ่านเพจเจอร์อ่ะสามก้อน
ไม่ใช่อันนี้ต้องอีกครั้งหนึ่ง
ใส่ซื้อหมดยังได้ ของหมด
อ้าวได้ไปหยิบที่ไหน
อ๋อ
มีในกล่องอีกสามม้วนนะครับ
เห็นเลย
แต่ว่าตรงนี้มันจะไม่เห็น
ซื้ออันนี้เลยได้ไหมครับ
เฉยๆแล้วไม่มี
เสื้อนี้ เต็มที่เลยสามร้อยห้าสิบขาดตัว
โอ้
แหมสำหรับหลานอาอาเต็มที่สี่ร้อยแล้วกัน
โห
สำหรับหลานอาทั้งทีแหมอาจะมาขายราคาถูกๆได้ไง
แล้วนี่เหลนจะเท่าไหร่
อันนี้ขาดตัวเลยห้าร้อย
เหลนไม่เป็นพันเลย
ห้าร้อยขาดตัว
ต้องที่ถามแล้วเฉลย
เหลนพันหนึ่งเลย มีเหลนแล้วไปโหลนอีกโหลนนี่หมื่นนึงเลย
บวกศูนย์เพิ่ม
โอ้ย หนาวไหมพี่โอ
สุดยอด
<laughs> พี่จุ๊บนี่รู้สึกว่าจมูกตันแล้วนะฮะ
ฮะ
ส่วนน้องที น้องทีไปไหนละ ไปนั่งดูหนังในเต็นท์ ปอมเป็นไง ปอมไม่เครียดอะไร เพราะว่านั่งอยู่หน้าเตาพอดี โอเค ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เอ่ย
ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มค่ะ
พี่จุดเตาเลยครับหนาวมากเลยอ่ะ
ย่างเลย เฮ้ย
มีความสุข สุดยอด
มีความสุขที่สุด
มีความสุข
ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่ง
มีป่ะหนังสือพิมพ์ พอมีป่ะ
มองอะไรไม่เห็นเลย ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าๆของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าห้าสาม อยู่บน อยู่บนอะไร น้องที ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
โอเขาทับเบิก
ภูเขาอะไรเขาเรียกภูทับเบิกเฉย
จ้า
ๆ สูงเท่าไหร่จำได้เปล่า
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเท่าไหร่ไม่รู้
อืม ไม่เห็นทะเลหมอกตอนเช้าแต่ว่าหมอกเต็มไปหมด
หนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่า
เพราะทะเลหมอกจะ จะมีตอนช่วงหน้าฝน แต่ก็ดีละ ไม่งั้นมากางเต็นท์เจอฝนก็แคมปิ้งไม่ได้ ตอนนี้จุดไฟติดเรียบร้อยแล้ว ทุกคนที่นอนส่วนใหญ่ก็ตื่นหมดแล้ว เริ่มทำอะไรกินกัน มื้อเช้ามื้อนี้น่าจะเป็นอะไรนะ แฮมไข่ไส้กรอกใช่ ไข่ซื้อมาแผงหนึ่ง ดู ลมแรงมาก
เริ่มเห็นเลยละ
เริ่ม เริ่มมองเห็นละ
ชั่วโมงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนไปถ่ายรูปกัน
คนก็รีบกลับ
ข้างบนนั้นเขากำลังจะสร้างหอดูดาว ตอนนี้ เอ่อ เจ็ดโมงครึ่ง ยังคงหนาวเหมือนเดิม หมอกไม่มีทางหยุด แล้วก็ เอ่อ กำลังจะต้ม กาแฟทานแล้วก็มาม่า ไส้กรอกชีส
พร้อมนะย่าง
เสียบ แล้วก็ย่าง ซื้อมาจากคาฟู และอันนี้ก็คือไข่เจียวอะไรพี่โอ
ไข่เจียวกับโบโลน่า โบโลน่าพริก
อ๋อ ส่วนน้องทีทานอะไรเนี่ย แฮม กับอะไร
ไม่
มาม่าครับ
มาม่า มาม่าของอะไรบี้เดอะสตาร์
ครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
<laughs> อันนี้คืออะไรครับปอม
ไข่เจียวโบโลน่า
ไหนขอดูดูใกล้ๆหน่อยดิ
หมู มาดู section โบโลน่าหนาขนาดนี้
ไหน โอ้
ควันเลย
แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวยังเดี๋ยวยัง
ตอนนี้น้องทีก็กำลังทอดแฮมอยู่ ส่วนอันนี้ไส้กรอกชีสปิ้งกำลังเดือดปุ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 ด แล้วก็ขนมปังปิ้ง เฮ้ย
เส้นเส้นเส้น
เฮ้ย
เฮ้ย หล่นจนได้ กำลังจะเดินกลับไปที่พัก
ตรงนี้เป็นตลาดก่อนทางขึ้นที่พัก
มีคนออกมาซื้อของเยอะแยะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีอะไรกินเพราะของกินเพียบ
<laughs>
แต่เตรียมขึ้นมาทำเองสนุกกว่า
ใช่ นี่ไงแบบ
วิ่งตามไปตามไป
ซูมอยู่ซูมอยู่เห็น
จ้า โอ้สุดยอด
มันเปียกน้ำอยู่
โอ้ยทำไมไฟไม่ขึ้นเนี่ย
ต้องให้แห้งก่อนมันจะบินได้
โอ้ย
ตอนนี้ สิบโมงตรงเก็บของเรียบร้อยแล้วเต็นท์เก็บเรียบร้อยอ่าน้องทีเป็นไงข้างบนสวยไหม
สวยครับ
อ่าขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนมา เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปเหมือนกันแล้วก็ เดี๋ยวคงจะต้องให้พี่โอไป เอารถที่อยู่ตรงนู้น ขับมาตรงนี้ เพื่อที่จะเก็บของ แล้วเราก็จะไปภูหินร่องกล้า แล้วก็ไปวัดผาซ่อนแก้วเห็นเขาว่าสวย โอเค ตอนนี้รถเริ่มทยอยออกกันแล้ว อ่าตอนนี้ เป็นเวลา ประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วเราออกจาก ภูทับเบิกมาละ เราตรงมาทางเขาเรียกว่าทางอะไรนะพี่โอ
ไปภูหินร่องกล้า
เรากำลังจะไปภูหินร่องกล้ากันซึ่งเข้ามาในอุทยานเสียกันคนละสี่สิบบาท
อีกสามสิบบาท
รวมรถด้วยก็อีกสามสิบ อีกยี่สิบกว่าโลก็จะถึงภูหินร่องกล้าอันนี้ถ่ายให้ดู ถนนค่อนข้างโค้งเยอะ แต่ก็โค้งไม่เท่าตอนขาขึ้นภูทับเบิกเรายังไม่รู้ว่า ขากลับเราต้องกลับทางเดิมหรือเปล่า อ่ะตรงนี้คืออะไรปั๊ม
เขาเรียกว่าลานหินแตกค่ะ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สี่สิบ ล้านปีที่แล้ว ตามที่ไปอ่านมานะ
<laughs>
เขาบอกว่าหินมันถูกผลักให้โก่งตัวขึ้นจนตรงกลางแตกแยกลงเป็นร่องลึกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร นี่ ตรงกลางนี่
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินตามเขาดีกว่านะ
จ้ะ
หลงตอนนี้หลงกับพี่โอพี่จุ๊บเรียบร้อยแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าลานหินแตกนะครับ แต่ว่าดูเหมือนลานหินปุ่มเลย
มันมีลานหินปุ่มอีกที่
ซึ่ง ซึ่งลานหินปุ่มมันจะมีอีกที่หนึ่ง ต้องคอยระวังหน่อย อันนี้เป็นมาเที่ยวธรรมชาติสุดๆ
อ๋อตรงนี้ละมันที่เขาบอกว่าแตกลึกลงไป
ไหนไหนไหน ตามพี่โอไปดู
เขาเขา
พี่โอบอกว่าร่องนู้นน่ะน่ากลัวกว่า เป็นไงมั่ง
ก็มีแต่อย่างเงี้ยตรงเนี้ยสวยสุดตรงเนี้ยแปลก
สวยงาม
ว้าย
ธรรมชาติสุดๆแล้วตรงเนี้ย
เห็นแล้วแบบไม่กล้าไปเลยอ่ะซิ่งอะ
ร่องนู้นอะลึก
ไหน ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
หนูไม่กล้า
ขอดูหน่อย
แค่ลงนี้หนูก็กลัวแล้ว
ไหนดูดิ โอ้ ลึกจริงๆด้วย
แล้วก็โรงเรียนการเอ่อไอโรงพยาบาลเดิม สุสานนักรบปืนต่อสู้แล้วก็มาจบที่เดิม
แต่เมื่อกี้ไปดู
ที่ลานหินแตก
อ๋อลานหินแตก
อ๋อแต่ว่าถ้าไปตรงนู้นอีก
จากมันมันคนละจุดกับลานหินแตกนี่มันเป็นที่ซ่อนตัวของคอมมิวนิสต์
อ๋อ
จ้ะอย่างอย่างเดียวอย่างนั้นไม่มีอะไร มันจะสวยตอนเย็นตอนพระอาทิตย์ตกจ้ะ
อ๋อ
ตอนนี้เรากลับมา
มันจะตกจริงว่ะ
กลับมาที่ภูทับเบิกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ เป็นร้านกาแฟเล็ก
เยอะ
ๆ สวยสุดๆ
หนึ่งสอง
จะสังเกตเห็นว่าถนนสวยมาก ลงไปเรื่อยๆเหมือนงู
ใต้นะความเสียวเฮ้ย
เดี๋ยวเราก็ต้องลงทางนี้แหละ ทางเดิม ให้ดูวิว สวยงามมากครับ อากาศเย็นแต่แดดเริ่มร้อนละ สวยไหมพี่โอ ต้องต้องมากันสักครั้งหนึ่ง
เส้นเส้นกับพี่โอ
ฮะ
เส้นถ่ายกับพี่โอนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตอนนี้กำลังอยู่ทางลงภูทับเบิก
โอ้โห
ลมเย็นมาก ลมเย็นยิ่งกว่าแอร์ซะอีก
ผาป่ะไม่เป็นผา
เปิดหน้าต่างก็ได้นะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูไปเขาลูกนั้นสิ
เส้นต้อง
นี่ไง
สวยมากเลย
นั่นสวยมาก สวยสุด
จังจังว่าที่เรานอน
ๆ เรานอนกันอยู่ตรงนู้น สุดยอด จะเป็นส่วนยอดแล้วตอนเนี้ย
มันเล่นในนั่นเลยอ่ะ เล่นรถไฟเหาะอ่ะ
เออกำลังจะลงไง โอ้
โอ้
สวยสมคำ
และนี่คือที่จอดนะครับ
ทางค่อนข้างจะยากหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แถมรถสวนอีก
ตอนนี้เรามาถึงวัดพระธาตุผาแก้วแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินทางกราบพระนะคะ ถึงทางเข้าจะลำบากสักนิดนึงแต่ก็คุ้มค่าค่ะ